สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Na NuenGz กับเกม Yu Gi Oh! Duel Links ครับผม วันนี้ก็จะมาทำการรีวิวส่วนของตัว deck Odd-Eyes สาย skill Raging Pendulum นั่นเองครับผมเรียกได้ว่าก็ทางไม่นานมานี้นะเกมก็ทำการแจกในส่วนของตัว Odd-Eyes Raging Dragon แล้วก็มี เอส ดี มาเสริมใหม่นะฮะในสายของ Odd-Eyes นั่นเองนะฮะอ่ะมาดูในส่วนของ skill กัน skill ใหม่นี้ค่อนข้างดีเลยนะตัว Raging Pendulum เนี่ยความสามารถของ skill นี้ก็คือ ตอนเราทำการเริ่ม duel เนี่ยจะทำการเสกช่อง Pendulum Zone ให้เราเลย และ skill นี้จะสามารถกดใช้งานได้แค่ หนึ่ง ครั้งต่อการ duel เท่านั้นก็คือจะต้องทำการโชว์ตัว Odd-Eyes Raging Dragon กับตัว Dark Rebellion Xyz Dragon ที่อยู่ใน Extra Deck นะฮะ แต่ก่อนจะโชว์เนี่ยจะต้องมีเงื่อนไขก่อนก็คือจะต้องมีการ์ด Pendulum Zone อยู่ สอง ใบ ก็คืออยู่ในอยู่ในสเกลอ่ะเอออยู่ในสเกลและไอการ์ดที่อยู่ในสเกลนั้นจะต้องชื่อ Performapal Magician หรือ Odd-Eyes ด้วยนั่นเองฮะหลังจากเรามีเงื่อนไขอะไรตรงนี้ครบหมดแล้วเราทำการโชว์การ์ดไปแล้วตามเงื่อนไขนะฮะเขาก็จะทำการสุ่มหนึ่งในสามมอน Performapal มาอยู่บนมือเราก็คือตัว Silver Cloud Coin Dragon หรือคำแลมนั่นเองนะฮะ จากนั้นจะสามารถทำการถมตัว Odd-Eyes Pendulum Dragon กับมอน Magician ที่เป็นมอน Pendulum นะ จากบนมือหรือใน deck เนี่ย ไปที่ Extra Deck ได้อีกด้วยไงล่ะ มีถมด้วยนะ <laughs> มีเสกมอนแล้วก็มีถมด้วยไงล่ะ อย่างเอาเลยนะ แล้วก็หลังจากเรากดใช้งานอะไรต่างๆ ถมอะไรเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ในระหว่าง duel ครั้งนี้เนี่ย เวลาเราจะทำการอัญเชิญ Xyz ตัว Odd-Eyes Raging Dragon นะ มอน Xyz ที่เราทำการควบคุมอยู่ขณะนั้นจะถือว่าเป็นมอน เจ็ด ดาวด้วย นี่ อย่างเอาเลยไม่ต้องมีฉางเคอร์ฉางเชงก็สามารถอ่าเรียกออกมาได้อย่างง่ายดายแล้วนะฮะ อ่ะมอนที่เราต้องใส่แน่นอนนะก็คือเป็น Odd-Eyes นั่นเอง อันนี้เป็น Odd-Eyes art ใหม่จาก เอส ดี ล่าสุดนะฮะ ความสามารถก็เหมือนเดิมเลยนะฮะ ความสามารถตอนอยู่ช่อง Pendulum ก็ก็คือถ้าหากมันมีความเสียหาย Battle Damage ที่ทะลุผ่านระหว่างมอน Pendulum มาหาเราเนี่ย เราจะได้รับความเสียหายนั้นเป็นศูนย์แล้วก็ตอนช่วง End Phase ถ้าการ์ดไปอยู่ในอ่า Pendulum นะ เราสามารถทำการ sac ตัวเขาได้อะเพื่อทำการ search มอน Pendulum ที่มีพลังโจมตี พันห้าร้อย หรือต่ำกว่าจาก deck ขึ้นมือได้นั่นเอง แล้วก็เอฟเฟกตอนเป็น monster ก็สร้างความเสียหาย Battle Damage สอง เท่า ถ้าทะลุผ่านไปหาผู้เล่นนั่นเองนะฮะ แล้วก็ใบต่อมาผม Off Dragon Magician อ่าใบนี้ใบใหม่นะความสามารถตอนอยู่ Pendulum ก็คือถ้าหากอ่าในสเกลที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของการ์ดใบนี้เนี่ยชื่อ Magician เหมือนกันนะฮะ เราจะสามารถทำการ target การ์ด Monster Pendulum ที่อยู่ใน Extra Deck นะฮะ ที่ชื่อว่า Magician หรือว่า Odd-Eyes เนี่ยนำการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือได้ยกเว้นตัวเขาเองนั่นเองครับผม แล้วก็เอฟเฟกตอนเป็น monster ก็คือเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษนะฮะ เราจะสามารถทำการ target Monster Pendulum ที่ชื่อ Magician หรือว่า Odd-Eyes ที่อยู่ในสุสานหนึ่งใบยกเว้นตัวเขาเองนะ จากนั้นนำกลับขึ้นมือได้นั่นเองก็เป็นใบขุดนั่นเองนะฮะ ก็ถ้าเป็นสเกลก็ดึงมอนใน Extra Deck ขึ้นมือ แต่ถ้าหากอัญเชิญก็ดึงมอนในสุสานขึ้นมือนั่นเองนะฮะ แล้วก็ใบต่อมาก็เป็นตัวโจ๊กเกอร์ เออ โจ๊กเกอร์ เอฟเฟกต์ Pendulum นี่ก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะ ก็เอฟเฟกต์ตอน monster ก็คือเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญแบบปกตินะ จะสามารถทำการ search มอน Performapal หรือว่าทำการ search มอน Pendulum ที่ชื่อ Magician หรือว่า search มอนที่ชื่อว่า Odd-Eyes จาก deck ขึ้นมือได้ยกเว้นตัวเขาเองนั่นเองครับผม แล้วก็ใบต่อมานะฮะ Time Breaker Magician ครับผมความสามารถตอนอยู่ Pendulum นะฮะก็คือถ้าหากมอน Pendulum ของเราเนี่ยถูกทำลายจากการ์ดเอฟเฟกต์ครั้งแรกของ turn นะมันจะยังไม่ถูกทำลายนั่นเองครับผมแล้วก็เอาจริงๆเราจะมาใช้เอฟเฟกต์จริงๆเนี่ยก็คือเป็นเอฟเฟกต์ตอนเป็น monster เขาแหละผมขอข้ามเอฟเฟกต์ตอนอัญเชิญ Pendulum เลยนะผมใช้แค่เอฟเฟกต์ตรงนี้แหละจริงๆนะที่ลองๆเอาไปใช้ดูก็ได้ใช้แค่ตรงนี้จริงๆ <laughs> ก็คือเป็นเอฟเฟกต์ turn ละครั้งนะฮะเนี่ย once per turn ตรงนี้นะฮะเราสามารถทำการ target monster ในสนามหนึ่งใบครับกับการ์ดใบนี้นะจากนั้นทำการส่งไป remove zone นั่นเองครับผมแล้วตอน standby phase หน้าเนี่ยการ์ดใบนี้กับการ์ดใบนั้นที่เราทำการเลือกเนี่ยจะกลับเข้าสนามครับ แล้วก็ใบต่อมาผม Noble Dragon Magician ความสามารถตอน Pendulum ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะไม่ได้ใช้มาใช้เอฟเฟกต์ตอนเป็น monster นี่แหละฮะอ่าเอฟเฟกต์หลักๆเลยที่ใช้ก็คือเอฟเฟกต์ตอนที่เขาอยู่บนมือหรืออยู่ในสุสานนะฮะเราสามารถทำการ target monster ที่ชื่อว่า Odd Eye ในสนามได้จากนั้น monster ใบนั้นเนี่ยจะดาวลดลงสามก็ถ้าหากเอามาใช้กับตัว Odd Eye ใบนี้ก็จะเหลือสี่ดาวนั่นเองและจะสามารถทำการ special ตัวเขาเนี่ยแบบพิเศษเข้าสนามได้นั่นเองนะฮะ ก็เอามาใช้ในการอัญเชิญ synchro ผมก็มาเชิญเจ็ดดาวอ่าสิบเอ็ดดาวสิบเอ็ดดาวนี่ก็เรียกได้นะก็สี่ สี่ สามนะก็สิบเอ็ดอะไรประมาณนี้สำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะว่าเรียกสิบเอ็ดดาวยังไงนะฮะก็เป็นสี่ สี่ แล้วก็สามนั่นเองครับผม แล้วก็ใบต่อมาผม Dragopit Magician ฮะ ก็เป็นมอนเหลืองนะฮะแต่ว่าเป็นสเกลแปดแล้วก็อ่ามีเอฟเฟกต์ Pendulum นะฮะก็คือถ้าหากไอช่อง Pendulum ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของการ์ดไปเนี่ยชื่อ Magician เหมือนกันเราสามารถทำการทิ้งมอน Pendulum บนมือหนึ่งใบเพื่อทำการยิงแผงหลังทิ้งได้หนึ่งใบในสนามนั่นเองครับผม แล้วก็ใบต่อมาฮะ Dragopulse Magician ฮะก็เหมือนกันกับตัว Dragopit เลยก็คือเป็นมอนเหลืองนะแต่ว่าเป็นมอนอ่า Magician Pendulum นั่นเองนะฮะแล้วก็มีเอฟเฟกต์ตอนอยู่สเกลก็เหมือนกันเลยฮะก็คือถ้าหากสเกลฝั่งตรงข้ามการ์ดไปนี้เนี่ยเป็นการ์ดที่ชื่อ Magician เราก็จะสามารถทำการทิ้งมอน Pendulum บนมือหนึ่งใบเพื่อทำการยิงมอนที่หงายหน้าในสนามทิ้งหนึ่งใบได้นั่นเองฮะ แล้วก็ใบต่อมาผมตัว Sky Iris ใบนี้จริงๆจุดประสงค์หลักๆเลยผมไม่ได้เอามา sac เพื่อ search อ่า Odd Eye นะฮะผมเอามาใส่เพื่อกันสเกลโดนยิงอ่ะอาจจะมีคนสงสัยละมีคนเห็นว่าผมใส่ตัว Pendulum Call Pendulum Call มันกันสเกลโดนยิงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอแล้วจะห่วงเอา Sky Iris มาใส่ทำไม ไอ้ Sky ไอเนี่ยรู้สึกมันกันแค่ทำลายนี่ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่กัน Cosmic Cyclone <laughs> ผมก็เลยเอา Sky Iris มาเพื่อเคลือบนะไม่โดนไม่ให้โดน Cosmic Cyclone เพราะทุกวันนี้ Cosmic Cyclone นี่คนเริ่มหันกลับมาใส่กันเยอะนั่นเองนะฮะก็ความสามารถหลักๆเลยที่ผมเอามาใช้ก็คืออ่าคู่แข่งจะไม่สามารถทำการ target ใส่ Pendulum Zone ของเราที่ชื่อ Magician Performapal หรือ Odd Eye ได้แหละอืมแค่นั้นเลยที่ผมมาใช้นะ แล้วก็ Cosmic Cyclone ก็เอามาจ่าย life point หนึ่งพัน เพื่อรีมูฟแผงหลังเขานั่นแหละฮะ แล้วก็นี่แหละ Pendulum Call อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง call หลักการ์ดของตัว theme deck นี้เลยนะของของของ list นี้นะเออสำหรับผมของ list เนี้ยผมรู้สึกว่า <laughs> Pendulum Call นี้สำคัญที่สุดละ ถ้ามันไม่ขึ้นมือแรกนี่ก็ค่อนข้างเหงื่อตกอยู่ ความสามารถก็คือเราต้องทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบฮะเพื่อทำการ search monster Pendulum ที่ชื่อว่า Magician ที่ชื่อต่างกันสองใบจาก deck ขึ้นมือนั่นเองนะฮะแล้วก็จนกว่าจะจบ turn ของคู่แข่ง turn หน้านะฮะหลังจากการ์ดนี้เนี่ยทำงานไปแล้วการ์ดที่ชื่อ Magician เรานะที่อยู่ใน Pendulum Zone จะไม่สามารถถูกทำลายด้วยการ์ดเอฟเฟกต์ได้นั่นเอง ก็อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ฮะ มันมีเอฟเฟกต์กันทำลายก็จริง แต่ว่าทุกวันนี้คนมันหันมาใส่ Cosmic Cyclone กันเยอะ เราผมก็เลยเอา Sky Iris มาเคลือบอ่าสเกลนะครับเผื่อแบบ ไม่ให้มันโดนยิงจังหวะเราจะใช้ skill นะฮะเพราะว่า skill เนี่ยมันบังคับเลยว่าตอนจะกดเนี่ยเราจะต้องมีอ่าสเกลครบสองข้างไงถ้าหากสเกลเราขาดไปข้างหนึ่งอะ skill ก็กดไม่ได้นะเอออันนี้คือข้อเสียหลักๆของ skill นี้เลยอ่ะแล้วก็ใบสุดท้ายนะใน main deck ก็เครื่องดีดตัวนั่นเองนะเรียกได้ว่าเปิดตั้งแต่เปิดได้มาก็ใช้ได้ใช้ดีจริงนะเรียกว่าเป็นการ์ดที่ใช้ง่ายแล้วก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะใส่อะไรก็ใส่มานะมาดีดมอนในสนามนั่นเองแล้วก็ใบต่อมาผมตัวติชูล่านะ Zero Dragon of the Ice Barrier นะก็สามารถตอนอัญเชิญ synchro ออกมาก็คือเราสามารถทำการรีมูฟการ์ดในสนามของคู่แข่งที่ทำการควบคุมอยู่ได้สูงสุดถึง สาม ใบได้นั่นเองก็มาใช้แค่เอฟเฟกต์นี้นะฮะแล้วก็ใบต่อมา Odd Eye Meteor Bird Dragon ครับผมความสามารถก็คือเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญออกมาแบบพิเศษได้สำเร็จนะเราสามารถทำการ target มอนใน Pendulum Zone เราหนึ่งใบฮะสามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษมอนใบนั้นเข้าสนามได้เลยแต่ใน turn นี้การ์ดใบนี้ไม่สามารถทำการโจมตีได้นั่นเองครับผมแล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะฮะคู่แข่งจะไม่สามารถเปิดใช้งานเอฟเฟกต์อะไรได้เลยในช่วง Battle Phase นั่นเองครับผม แล้วก็ใบพระเอกของเรานะฮะฟอยแสบตาจริงๆนะฮะ Odd Eye Raging Dragon ครับผมความสามารถตอนอยู่ Pendulum Zone ก็ถ้าหากอ่าการ์ดใบนี้อยู่ในช่อง Pendulum Zone นะฮะแล้วไออีกอีกช่องหนึ่งของเราอ่ะมันไม่มีการ์ดอยู่เราสามารถเอามอน Pendulum ที่อยู่ใน deck หนึ่งใบมาแปะสเกลได้เลยครับผมแล้วก็ความสามารถตอนเป็น monster ความสามารถก็คือถ้าหากการ์ดใบนี้เนี่ยหงายหน้าอยู่ใน Extra Deck นะฮะและเราสามารถทำการอัญเชิญมอนเจ็ดดาวแบบ Pendulum ได้เราก็จะสามารถทำการเรียกตัว Raging ออกไปได้เลยนั่นเองแล้วก็ความสามารถต่อมาคือถ้าหากการ์ดนี้อยู่ในช่อง Monster Zone และถูกทำลายนะฮะเราสามารถนำตัวเขาเนี่ยมาแปะในช่อง Pendulum Zone ได้เลยนั่นเอง แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งความสามารถสุดท้ายถ้าหากการ์ดใบนี้มีไส้วัตถุดิบเป็น Monster Xyz นะฮะจะมีความสามารถดังนี้ครับผม จะสามารถทำการโจมตีได้สองครั้งในช่วง Battle Phase แล้วก็อีกความสามารถหนึ่ง turn ละครั้งครับผมเราสามารถทำการจ่าย overlay จากการ์ดนี้ได้ฮะเพื่อสามารถทำลายการ์ดของคู่แข่งกี่ใบในสนามก็ได้นะฮะจากนั้นการ์ดใบนี้จะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นสองร้อยต่อการ์ดที่โดนยิงไปด้วยความสามารถนี้นั่นเองจนจบ turn นี้ครับผม ก็เป็นใบล้างบอร์ดนะเออถ้าคู่แข่งไม่มีของขัดเลยเนี่ยเรียกได้ว่างานหยาบอยู่ถือว่าเป็นของแรงเลยนะ ก็มองในมุมกลับครับถ้าหากคู่แข่งมีของกันการ์ดใบนี้ก็ก็เฉยๆนะเออสำหรับสำหรับผมก็เฉยๆแต่ถ้าหากคู่แข่งไม่มีของกันการ์ดใบนี้ก็ถือเป็นการ์ดที่แรงใบหนึ่งเลยนะทำเป็นเล่นไป แล้วก็ใจแอนแอนครับผมก็เอามาถอดไส้สองนะแล้วก็ negate effect monster คู่แข่งได้นั่นเองนะฮะแล้วก็ Dark Rebellion นะก็จ่าย overlay สองเหมือนกันนะฮะแล้วก็ target มอนที่หงายหน้าคู่แข่งหนึ่งตัวพลังโจมตีลดลงครึ่งหนึ่งแล้วก็พลังโจมตีที่หายไปครึ่งหนึ่งก็มาบวกให้กับตัวเขานั่นเองแล้วก็ Abyss Dweller ก็เอามา negate effect ในสุสานนะฮะแล้วก็ Doom Rider ความสามารถก็คือ turn ละครั้งนะฮะเราสามารถทำการจ่าย overlay สองใบจากการ์ดใบนี้เพื่อทำการยิงการ์ดที่หงายหน้าในสนามหนึ่งใบได้ครับผมและถ้าหากเราทำอย่างนั้นนะฮะเราสามารถทำการเลือก monster ที่หงายหน้าในสนามหนึ่งใบฮะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเท่ากับจำนวนดาวหรือ rank ของ monster นั้นคูณสามร้อยจนจบ turn ต่อไปนั่นเองนะฮะและการ์ดใบนี้จะไม่สามารถทำการโจมตีได้ใน turn ที่ใช้ความสามารถนี้นะฮะและถ้าหากไส้วัตถุดิบของการ์ดใบนี้เนี่ยเป็นเผ่ามังกรความสามารถนี้จะสามารถใช้แบบ Quick Effect ได้นั่นเองครับผม และก็ใบสุดท้ายฮะตัวน้องแมงสาบนะฮะก็คือระหว่าง turn ผู้เล่นทุกคนนะถ้าหากมีการอัญเชิญแบบพิเศษของ monster ที่มีระดับ ห้า ดาวหรือสูงกว่าด้วยเอฟเฟกของตัวเขาเองนะฮะเราสามารถทำการจ่าย overlay จากการนี้ฮะเพื่อทำการ negate การอัญเชิญนั้นและยิง monster นั้นทิ้งได้เลยนั่นเองครับผม ก็หลักๆแล้วตัว skill กับ deck เนี้ยผมรู้สึกว่าเล่นสนุกนะ ส่วนตัวรู้สึกว่าออสเป็น Odd-Eyes อีกหนึ่ง deck ที่เล่นสนุกมากๆ เพราะว่ามันเติมมือเออมันมัน combo กับ skill แล้วก็ Off Dragon อ่ะมันมันเติมมือได้ค่อนข้างดีเลย แต่ก็อย่างที่ผมพูดนะข้อเสียหลักๆ ก็เป็นเรื่องเงื่อนไขการกด skill นั่นแหละ ถ้าหากตัว Pendulum Call ไม่ขึ้นมือ หรือถ้าเราไม่มีมอน Pendulum อยู่ บนมือเพื่อ set scale เพื่อใช้ skill เลยเนี่ยอ่าอันนี้เรียกได้ว่าชิบหายแล้ว <laughs> อ่ะเริ่มเริ่ม duel มาก็ทำการเสก Pendulum Zone ครับผม อันนี้เราได้เริ่มก่อนนะเออ deck นี้เริ่มก่อนค่อนข้างดีระดับหนึ่งนะเพราะเราจะได้ set board การเจอช็อกเกอร์ฮะ การ search ในส่วนของตัว Noble Dragon ขึ้นมือฮะ ใช้งาน Pendulum Call ทำการทิ้งน้องนะและทำการ search Off Dragon กับตัว Dragopit ขึ้นมือนะฮะ การ set scale ฮะ Dragopit ฮะสเกลแปดแล้วก็ Off Dragon สเกลสองฮะใช้งาน skill ฮะ Raging Pendulum การโชว์ในส่วนของ Raging กับตัว Dark Rebellion ฮะแล้วก็ทำการถม Odd Eye อ่าจังหวะนี้นะผมถม Odd Eye กับตัว Time Breaker ขึ้นมานะฮะจังหวะนี้ใช้เอฟเฟกของตัว Off Dragon ครับผมทำการเก็บ Time Breaker ใน Extra Deck ขึ้นมือนะฮะ แล้วก็ทำการอัญเชิญ Pendulum ครับผม ทำการเรียกออกมาในส่วนของตัว Odd Eye นะฮะ อ่าคำแรมอันนี้คำแรมนี่ได้จากการเสกจาก skill นะฮะ อ่าแล้วก็ Odd Eye อีกใบฮะทำการอัญเชิญ Exceed ฮะออกมาในส่วนของตัว Doom Rider ฮะ แล้วก็ Exceed ครั้งที่สองฮะก็จะเป็น Abyss Dweller ครับผมอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาบอร์ดปกติพื้นฐานของ Odd Eye อยู่แล้วนะ คนที่เคยเล่นอ่า deck Odd Eye skill ฉางเคอฉางเชงมา บอร์ดสมบูรณ์มันก็จะหน้าตาประมาณนี้แหละ มันเอาจริง บอร์ดมันก็จะหน้าตาคล้ายๆกันนะ ระหว่าง skill ใหม่ ก็คือ skill นี้กับ skill ฉางเคอฉางเชงแต่ไอ้ skill ฉางเคอฉางเชงอ่ะ ต้องขอพูดก่อนเลยว่า skill นั้นอ่ะโอกาสมือเน่ามันเยอะกว่า skill นี้มากๆเลย <laughs> ถ้าใครรู้ตัวว่าตัวเองมือเน่ามากๆเนี่ยผมเชียร์ให้เล่น skill นี้นะเพราะว่าฉางเคอฉางเชงนี้ เล่นสิบตามือแม่งเน่าประมาณห้าหกตาได้อะเออก็ค่อนข้างแย่เหมือนกัน อืม อันนี้ผมสันนิษฐานเบื้องต้นว่าเขาจะเล่นออคัสนะผมเลยขึ้นเป็น Abyss Dweller นะฮะเขาใช้ผู้ข้อมูลใส่ Doom Rider แล้วฮะ ทำการเล่นในส่วนของตัว Scrap Recycle ฮะจังหวะนี้ผมก็ใช้เอฟเฟกของ Develer เลยนะฮะ การถอดไส้ใน gate สุสานครับผมก็เป็นออคัสจริงๆนะจังหวะนี้เขาใช้ Mind Control นะทำการ เอ็น ที อาร์ Develer เราไป แล้วก็ทำการขึ้นลิงนะเป็นในส่วนของตัว Cerberus Cerberus ฮะทำการทิ้งมือยิงเราฮะ การหมอบแผงหลังหนึ่งใบฮะแล้วทำการโจมตีเข้ามานะฮะ เข้า turn ครับผม แต่เอฟเฟกของดาวพีททำการทิ้งในส่วนของ Time Breaker เพื่อยิงแผงหลังนะฮะจังหวะนี้ทำการอัญเชิญแบบปกติของโจ๊กเกอร์ครับผมทำการ search ในส่วนของตัว อ่า Off Dragon ขึ้นมือนะฮะ ทำการเชิญ Pendulum ครับผม ที่ในส่วนของ Off Dragon นะฮะแล้วก็ตัวดาวเพาอะ เอฟเฟกต์ Off Dragon นะทำการขุดตัวอ่า Odd-Eyes ขึ้นมือนะฮะแล้วก็ทำการอัญเชิญ Xyz นะเอามาในส่วนของ Dark Rebellion ครับผม อ่าเวนก็ยอมแพ้เลยอะไรประมาณนี้ครับผมอันนี้ก็จะเป็นการเล่นแบบ basic พื้นฐานในกรณีที่เราไม่มีแผงหลังช่วยนะฮะ อ่ะ replay ที่สองครับผม อันนี้เจอกับ deck โคมูนารีนะเออโอพาร์ <coughs> อันนี้เริ่มหลังครับผม แต่ deck นี้ก็ใช่ว่ามือจะไม่เน่านะมือมันก็มันก็มีมือเน่าเหมือนกันนะเออไม่ใช่ว่ามือมันจะ perfect สวยงามนะ ยิ่งบวกกับผมเป็นคนดวงจังไรอยู่แล้วเนี่ย <laughs> แต่มืออย่างนี้เล่นได้นะขอแค่เรามีแบบ อ่าสามารถ set skill ได้อะเราก็เล่นได้เว้ยเออ แต่ก็ต้องระวังแบบการ์ดยิงแผงหลังอะเออระวังการ์ดยิงสเกลไว้ดี เนี่ยทำการลงดิสฮะแล้วก็ทำการลงในส่วนของตัว Golden Knot ฮะ ลากหกดาวนะทำการก๊อปแล้วก็ทำการ Exit ผมออกมาในส่วนของตัวอ่า Atlantis นะฮะ <coughs> แล้วเห็นก็ผ่าน turn เลยฮะเดี๋ยวผมบอกนะ deck นี้ทำการอัญเชิญ Raging ง่ายมากนะทำการแปะ off ครับผมกับตัวดาวพิษอะ แต่ใช้งาน skill ฮะ โชว์ Raging กับตัว Dark Rebellion ไปนะทำการถม Odd-Eyes ฮะกับตัว Time Breaker ฮะ ใช้ effect off ฮะทำการหยิบ Time Breaker ฮะ แล้วก็ทำการอัญเชิญ Pendulum แบบเต็มที่เลยฮะ จังหวะนี้เราก็ได้เสกในส่วนของตัว Silver Fang ขึ้นมือนะไม่ใช่ Silver Fang มันชื่ออะไรวะ Silver Claw แล้วก็เรียกให้เต็มสนามไปฮะ จังหวะนี้ทำการอัญเชิญ Xyz นะออกมาในส่วนของตัว Dark Rebellion ครับผม อ่าแล้วก็ด้วยผลของ skill ฮะมอน Xyz นะเวลาเราจะเรียกเนี่ยถืออ่าตัว Raging เนี่ยจะถือว่าเป็นมอนเจ็ดดาวก็สามารถทำการเรียกตัว Raging ออกมาได้เลยนั่นเองครับผมนี่ค่อนข้างโกงอ่ะค่อนข้างโกงเลยแหละ skill เนี่ยพูดก็พูด อ่า แล้วก็เอฟเฟกของ Raging นะทำการจ่าย overlay หนึ่งใบครับผม แล้วก็ทำการยิงการ์ดกี่ใบของแข่งก็ได้จากนั้นเพิ่มพลังโจมตีใบละสองร้อยนั่นเองผมก็อะไรประมาณนี้ ในกรณีที่คู่แข่งแม่งไม่มีแผงหลังหรือว่าไม่มีการ์ดขัดเนี่ย ไอตัว Odd-Eyes Raging Dragon เนี่ยเป็นหนึ่งในการ์ดที่ค่อนข้างอันตรายและรุนแรงใบหนึ่งเลยนะแต่ถ้าหากคู่แข่งไม่มีแผงหลังนี่ก็ตัวใครตัวมันครับผม <laughs> อ่า replay สุดท้ายผมอันนี้เจอกับ deck ฮีโร่สาย Favorite Duel นะฮะ จังหวะนี้คงจะมีใครแบบสงสัยเหมือนกันว่าไอ้ Time Breaker มันได้ใช้จริงๆหรอวะพี่ <laughs> นี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวได้เห็นเดี๋ยวได้เห็นใน replay นี้นะ skill ผมการ์ดไป <coughs> ทำการ Neos Fusion นะฮะเรียกในส่วนของตัว Neos Brave ทำการถมส่วนของเบคอนกับ Neos นะแล้วหมอบแผงหลังหนึ่งใบแล้วก็หมอบ monster หนึ่งใบ ในงาน Cosmic Cyclone นะยิงแผงหลังแผงอะ แผงเปิดมาเป็น Expandel Die นะฮะ ก็ทำการยิงมอนนี่หมอบไปเลยนะก็เป็นอ่า Bird Lady นะฮะทำการจั่วนั่นเอง ทำการเรียงโจ๊กเกอร์ฮะ เรียงอะไรล่ะลง search อ่า Noble ฮะแล้วก็ทำการทิ้งเพื่อทำการ search Orb กับดาโกพิษนะฮะ ทำการแปะ skill ในงาน skill ฮะ อ่าทำการถม ส่วนของ Odd-Eyes กับตัวทรามเบคฮะ ทำการเชิญเพดูล่าครับผม แล้วก็ได้คอยดากอนมานะเออเสกได้คอยดากอนมา นี่ว่า replay สามตัวนี้ได้การเสกไม่ซ้ำกันเลยนะ <laughs> ใช้เอฟเฟกต์ Time Breaker ทำการรีมูฟตัวเขาเองกับรีมูฟในส่วนของตัว Neos Brave นะฮะเพราะว่า Neos Brave เนี่ยทำลายไปเขาก็ไม่ตายเพราะว่าอ่ามันมี Neos Fusion การตายหนึ่งทีไง จังหวะนี้ผมก็ใช้เอฟเฟกต์ของตัว Noble Dragon ในสุสานนะทำการลดดาวของตัว Odd-Eyes นะทำการ special ตัวเองแล้วก็ทำการเชิญ Synchro ฮะออกมาในส่วนของตัว Odd-Eyes Meteor Bird นั่นเองนะฮะเพื่อจะทำการปิดเอฟเฟกต์ตอนช่วง Battle Phase นั่นเองก็คือทำการปิดเอฟเฟกต์ของเบคอนนั่นเองนะฮะอะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็ด้วยเอฟเฟกต์ของคอยดากอนก็บวกพลังโจมตีให้ห้าร้อยกับ monster เผ่ามังกรก็เลยกลายเป็น สามพันทั้งคู่ใหญ่เวอร์ <laughs> ประมาณนี้ครับผม ก็ deck Odd-Eyes ใหม่ถามว่าน่าลงทุนประมาณไหนผมมองว่า ถ้าคุณชอบ deck Pendulum แล้วชอบ Odd-Eyes ก็ทำอืมก็ทำแล้วกัน ไม่ได้ไม่ได้เป็น deck ที่น่าทำจนเวอร์ขนาดนั้นแต่ก็เป็น deck ที่เล่นแล้วสนุกอืมพูดงี้ดีกว่าอ่าเล่นสดหนึ่งตาครับผม ใครใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Odd-Eyes หรือว่าแบบชอบเบียว Odd-Eyes เนี่ยก็แนะนำให้ แนะนำให้ทำนะเออแนะนำให้ทำก็มันเล่นสนุกอ่ะ <laughs> มันเล่นสนุกกว่า skill ฉางเคอฉางเช่งอ่ะใครเคยตามผมมันจะรู้เลยว่าฉางเคอฉางเช่งแม่งชอบขึ้นมือผมอะนะ <laughs> แม่ง โอ้โหเจอโมเดลลี่อะโมเดลลี่นี่ <laughs> โอ้โหแล้วเริ่มหลังด้วยบอดตาม เริ่มหลังซะด้วยงั้นเราต้อง บีดดาวใส่มันนะ เราต้องบีดดาวใส่มันเนี่ย เรา Odd-Eyes อยู่บนมือเต็มเลยให้ตายเถอะ โอเคฮะดิสฮะ ทำการ search เทคโนโลยีขึ้นมือ ใช้งานตัวสเกลฮะทิ้งตัวเองฮะ search อ่ามูไอฮะ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีฮะ การรีมูฟนะฮะ เรียกมูไอฮะใช้งาน skill ฮะ <coughs> การถมอ่าวิมานะนะฮะ ซีด้วยผม เป็นวิมานะ โอเค การเก็บไส้นะฮะ เก็บไส้เป็นวิมานะ แล้วก็ทำการหมอบแผงหลังหนึ่งใบ เอาเทิร์นจั่วครับผม อืม จังหวะนี้ ค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะ เอาจริงค่อนข้างลำบากเลย คือไอ้ที่เขาหมอบอยู่มันบาลาดบาร์ป่ะวะ ถ้าเป็นบาลาดบาร์นี่เราชิบหายแล้วนะ เอ่อ เราต้องลงโจ๊กเกอร์ไปสับขาหลอกเขา จะโดนวิมานะเนเกตไหม ผมระแวงแผงหลังมากกว่าแล้วจริงป่ะ แผงหลังแม่งคืออะไรปะเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วคนเล่นโคโมนารีจะใส่เป็นมิดอ่าบาลาชบาร์ตีตัวบุ๊กออฟมูน สเกลอะ ใส่ขวดปะวะ เป็นใจคนเราก็หนาวอยู่นะ บาลาดบาร์แน่เลยวะ เปิดมายิงสเกลโป้งๆเรียบร้อยนะแตกเลยนะ ใช่ไหมยังยังก่อน <laughs> ยัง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 ก่อน เดี๋ยวฮะเอ่อ เราจะถมอะไรดีวะ จุดจุดนี้แม่งเลือกถมไม่ถูกเลยวะ ผมผมเป็น Time Breaker ไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าไงเราเราเก็บไม่ได้อยู่แล้ว จังหวะนี้เราเก็บไม่ได้อยู่แล้ว โอเค แต่ถ้า อืมอะไรวะ ปัดเกตเหรอปัดเกตนี่ก็ชิบหายเหมือนกันนะ <coughs> หรือประหลาดบาสจริงๆวะเนี่ย อืมยังไงดีทุกคน ยังไงดี เราจะเบียวเป็น Odd-Eyes Raging ดีไหม เราจะเบียวเป็น Odd-Eyes Raging ดีไหมดีตัวครับผม โอเค อืม จริงๆก็ยังได้อยู่นะเนี่ย จริงๆก็ยังได้อยู่นะเนี่ย แต่เรา เราจะโดนตลบหลัง turn ต่อไปอะดิเออเราจะโดนตลบหลัง turn ต่อไปอะดิ ยังไงดีวะ ถ้าเราไม่ทำอะไรกับไอ้ใบเนี้ยเราจะเจอกับวิมานะใบที่สอง turn หน้า เราจะเจอวิมานะใบที่สอง turn หน้า อืม อยาก เออว่ะลุงนี้แม่งถมเป็น Off Dragon ดีกว่าไม่น่าถมเป็น Time Break เลย ต้องเก็บวิมานะอืมต้องเก็บวิมานะ ไม่งั้นเราจะเล่นต่อ turn ต่อๆไปยาก กดกดคูอะกดคูอ๋อ ไม่ยอมแพ้แปลว่ารู้ว่าตีไม่ได้ <laughs> โอ้โหมีโบนอยู่บนมือว่ะ มีโบนอยู่บนมือว่ะ ลดพลังโจมตีเราซะด้วย ผมอะไรก่อน ผมกะโหลกแก้ว ลดหกร้อย เชี่ยโดนวิมานะตีตายวะวิมานะมันมันปั๊มพลังได้ประมาณสามพันห้าร้อยห้าสิบ ช็อตตะกี้จริงๆถ้าจั่วได้ Cosmic Cyclone ก็น่าจะได้เรื่องอยู่นะ รีมูฟแผงหลังนะ เสียเหลี่ยมตรงเครื่องดีดตัวนี่แหละเออเสียเหลี่ยมแค่เครื่องเครื่องดีดตัวนี่แหละ ขึ้นเป็นไอ้นี่วะ มีมานะใบที่สอง อือฮึ โอ้โหมากกว่าเราห้าสิบ เหลือจะเชื่อแม่งเลยแตกก็บอกแตกแพ้ พ่ายแพ้ <coughs> เอาจริงมาตอนนี้Duel Links อะแม่งเหมือนเป็นเกม เกมแย่งกันเริ่มเริ่มคนแรกอะเออ ใครใครได้เริ่มคนแรกแม่งกลายเป็นคนนั้นกลายเป็นคนชนะนะฮะ เอาจริงๆคือถ้าเราได้เริ่มก่อนอะเราเราก็ชนะนะเออจริงๆช็อตเนี้ย เกมเนี้ยถ้าเราได้เริ่มก่อนเราก็ชนะนะ เพราะเราขึ้นได้ทั้ง Tomb Raider ไม่ใช่ Tomb Raider Doom Rider เออขึ้นได้ทั้ง Doom Rider แล้วก็มอนเอ็กซีสี่ดาวอะไรก็ได้ตัวหนึ่ง ตอนนี้กลายเป็นว่า Duel Link แม่งแข่งกันเริ่มก่อนแล้ว ใครเริ่มก่อนได้ก็คือชนะนะฮะ ประมาณนี้ครับผมในส่วนของ Odd Eye Raging นะฮะ ก็ถ้าเป็น Odd Eye Art Art นี้นะฮะ ก็จะหาได้จาก Odd Eye เอส ดี ใหม่เลยก็เป็น Odd Eye Challenger นั่นเองนะฮะ แล้วก็ Off Dragon ครับผม Magician ก็อยู่ใน Odd Eye Challenger เช่นเดียวกันฮะ Joker ได้จากการอัพเลเวลของตัวยูยะนะฮะ แล้วก็ตัว Time Breaker ครับผม อยู่ในตัว Rider Requiem ฮะ แล้วก็ตัว Noble Dragon นะผมหาได้จากใน Force of Infinity ฮะ แล้วก็ตัว Dragopit Magician นะได้จาก เอส ดี อ่า Magician Arc นั่นเองฮะ แล้วก็ Drago Pulse นะฮะก็หาได้จาก เอส ดี Magician Arc เช่นเดียวกันฮะ แล้วก็ Sky Alice ก็หาได้จากทั้ง Pendulum Genesis แล้วก็ Odd Eye Challenger เลยฮะ Cosmic Cyclone หาได้จาก Galactic Origin ฮะ แล้วก็ Pendulum Call หาได้จาก Fantastic Arc แล้วก็ Odd Eye Challenger ครับผม แล้วก็เครื่องดีดตัวหาได้จาก Software Lightning ฮะ ทิชูล่าสิบเอ็ด ดาวหาได้จากตัว Star of Synchro ฮะ Odd Eye นะฮะ Synchro เจ็ด ดาวก็ Force of Infinity นั่นเองฮะ อ่า Odd Eye Raging นะ ตอนนี้ก็ได้จากการล็อกอินตอนนี้เลยนะครับเจ แล้วก็ตัวมือ Giant Hand นะฮะหาได้จาก Arm of Giant นั่นเองฮะ Dark Rebellion หาได้จาก Phantom of Rebellion แล้วก็ Odd Eye Challenger ฮะ แล้วก็ Abyss Dweller ผมหาได้จาก Photon of Galaxy ครับผม แล้วก็ Doom Rider ฮะ หาได้จาก Cross Dimension ฮะ แล้วก็น้องแมงสาบผมก็หาได้จาก Photon of Galaxy เช่นเดียวกันครับผมก็ List Odd Eye Skill Raging Pendulum ของผมก็จะหน้าตาประมาณนี้นั่นเองครับผมก็แอบเสียดายเหมือนกันนะ ตอนช่วงเล่นสดตะกี้ถ้าเราได้เริ่มก่อนเราก็น่าจะได้เป็นฝ่ายคุมเกมนะ ก็แอบเสียดายเบาๆก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเราดวงเราไม่ได้เริ่มก่อนนะนะเออ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้าใครที่กำลังคิดจะทำ deck Odd Eye skill นี้หรือว่า Odd Eye skill ไหนก็สามารถมาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะฮะ ก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะว่าใครชอบ skill ฉางเกอร์ฉางเช่งมากกว่า หรือว่าใครชอบ skill Raging Pendulum มากกว่า ก็มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อมาพูดคุยกันใน live stream สด YouTube ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เชิญเพนดูลัม ติดตามช่อง น้าหนึ่ง ด้วยนะ